กำเดาไหล อุ้มลักขณาอวดบั้นท้ายสุดสะบึ้ม กลมกลึงเซ็กซี่เกินต้าน เรียกว่าเป็นคุณแม่สุดเซ็กซี่ที่แม้จะมีลูกแล้ว แต่ก็ไม่ยอมให้หุ่นพังจริงๆสำหรับอุ้มลักขณาอมิตรสูรที่ใช้เวลาว่างใส่ใจในรูปร่าง ด้วยการออกกำลังกายจนมีหุ่นสวยเป๊ะปัง แถมเจ้าตัวยังขยันแจกความเซ็กซี่ให้หนุ่มๆเนี่ยตาลุกวาวตลอด ล่าสุดสาวอุ้มก็ทำเอาชาวเน็ตตาค้างอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้เคยลงอวดบั้นท้ายดินระเบิด ให้หลายๆคนตะลึงกันไปแล้ว มาคราวนี้สาวอุ้มจัดหนักยิ่งกว่าเดิม ด้วยการอวดชุดรัดรูปขณะออกกำลังกาย พร้อมปล่อยทีเด็ดโชว์บั้นท้ายสุดปังกลมกลึงส่งลูกพีชโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนๆได้ชมกันแบบจะๆที่มาทั้งภาพนิ่งและคลิปที่มาพร้อมกับแคปชั่นแซ่บซีดอีกว่า ก้นไม่มาตรงไหน เอาปากกามาวง งานนี้หลังจากที่สาวอุ้มได้ปล่อยซีนแซ่บบั้นท้ายดินระเบิดไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสู่ฮกหุ่นแม่มากสนั่นไอจีทีเดียว